เราอยู่กับเจ้าของแบรนด์ KOVET คุณหนึ่งและคุณอดัม เรากำลังจะเดินทางไปประเทศที่เป็นเมืองแห่งความเชื่อ เดินทางโดยสายการบินไทย เครื่องบินลำใหญ่กว้างขวางที่นั่งสบาย ใช้เวลาเดินทางจากสุวรรณภูมิมาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เราก็ถึงเกาะฮ่องกง แวะทานอาหารมื้อเที่ยง และเดินทางไปต่อสถานีตงชุง เพื่อขึ้นกระเช้าลอยฟ้านองปิง จะได้เห็นเกาะฮ่องกงวิวแบบ 360 องศา เราจะเดินทางไปยังเกาะลันเตาเพื่อนมัสการพระใหญ่ณวัดโปหลิน ใช้เวลานั่งกระเช้าไปประมาณ 25 นาทีค่ะ เราก็ได้มาถึงพระใหญ่ลันตาแล้ว ลงจากกระเช้าเราต้องเดินเท้าต่อไปอีกนิดนึงเพื่อไปถึงพระใหญ่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปนั่งกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของโลก เราเดินทางมาถึงจุดรับพลังแล้วค่ะ จุดนี้ยืนตรงกลางจะหันหน้าตรงเข้าองค์พระใหญ่ ขอพรและรับพลังได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเราเหลือเวลาตรงนี้อีกประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง เราก็เลยจะต้องรีบเดินขึ้นบันไดไปเพื่อไปถึงองค์พระใหญ่ค่ะ ด้านบนเป็นที่ประดิษฐานพระใหญ่เทียนฐาน องค์ใหญ่มากค่ะ สูงราว 34 เมตร
มีความเหนื่อย นี่ยังไม่ถึงครึ่ง แต่ เพื่อ ลูกเพจนะคะ เราจะขึ้นไป ให้ได้พรสูงสุด ในสิ่งที่ขอ ร้อนไปจนถึง หายใจจนร้อนไหม เหนื่อยมาก คือถ้าเดินปกติอะ ค่อยๆเดินก็ไม่เหนื่อยหรอก แต่นี่เราต้องทำเวลาไง เหลือ ตอนนี้ 4:02 น.เราขึ้นมาถึงองค์ใหญ่นะพระองค์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราต้อง เดินลงไปเพราะเขานัดเรา 4:30 ไปวน3รอบ มา เมื่อกี้วนผิดนะคะ ก็ ถามเจ้าหน้าที่เขา วนทางเขาให้วนทางนู้น เฮ้ย เนี่ยเจ็บคอตรงนี้เนี่ย อันนี้รอบที่2แล้วนะคะ มีรูปปั้นอยู่ด้านหลัง ก็ สวยแล้วก็เป็นวิวเขานะคะ รอบที่3แล้วค่ะ นี่เราอยู่ด้านหลัง องค์พระใหญ่
เราวน3รอบเสร็จเดี๋ยวเราเดินลงนะคะ พรุ่งนี้จะพาไปมูวัดไหนตามต่อ EP ต่อไปได้เลยค่ะ